facebook
เซเลบเฟซบุ๊กป่ะ
ไม่หรอกสามพันคนนี่เป็นฟิลิปปินส์หมดเลย ห้าพันคนนี่สามพันคนเป็นฟิลิปปินส์
ไม่มีคนดูเลยอะตอนเนี้ย
ครับ
มาแล้ว
ต้องนัดหมายอะไม่นัดหมายถ้าไม่ถ้าไม่นัดหมายเนี่ยถ้าไม่นัดหมายเนี่ยมันจะคนน้อย
ต้องรอแป๊บหนึ่งอ่ะประมาณ เด้ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มันขึ้นตรงไหนอะขึ้นยังไงได้ไม่เป็น
วันนี้จะมาขอบคุณเมื่อวานทักทายค่ะ
เหรอถ้า follow อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
นี่เขาอยู่ร้าน
อยู่ร้านมากันเยอะ เขาก็อยู่ร้านเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่แก่
นี่
ไม่ตอบ
หมดขนม
บอกแล้ว คุยเอ้ยทำให้ดูใหม่แล้ว แล้วไปปรับอุณหภูมิใหม่ ยังไม่เย็นมาก
พาทัวร์ร้านดีกว่า นี่นี่นี่เด็กที่ร้านเขา เอ้ยทักทายหนะคะ นี่หล่อปะล่ะ โอ้ครับมาริโอ วันนี้จะมา live ขอบคุณนะคะ เมื่อวานที่อุตส่าห์มาอุดหนุนกันเยอะแยะเลย น่ารักที่สุด ผ่านไปแล้ววันนี้
ทุกวัน
อืม อดลูกค้า
บอกวันนี้ว่าระวัง
มาแล้วมาอีกเมนูแล้วนู่น ข้าวเย็นยังไม่ทานเลยค่ะ แต่ข้าวเที่ยงทานไปแน่นมาก ทักทายครับ สวัสดีครับ <laughs> บาย มีแต่ของเล่นร้านเนี้ย เป็นร้านของเล่นค่ะ
มาโหลดใหม่ใช่ไหม
อยากมาประจำชั้นต้องมานะคะ ไม่ได้แค่อยากต้องมาเลย ตอนนี้
เหมือนเปลี่ยน
สวัสดีค่ะร้านอยู่แถวนะคะอยู่เอสพนาดรัชดานะคะ
การ์ด
ขอบคุณค่ะ น่ารักต้องมานมประจำชั้นนะคะ <laughs> ฮาเซลไปไหมคะ
เออจริง อย่ามาอย่ามาไลฟ์ในเฟซพ่อนะ
ไม่ใช่เฟซพ่อของหนู
ไปบินสิ
เขินอะไม่รู้จะพูดอะไร น่ารักครับ สวยน่ารักครับ เขาไม่พิมพ์คำถามอะเขาพิมพ์เป็นประโยคบอกเล่าอะ <laughs> ขายดีไหมครับ ขายดีค่ะ เรื่อยๆจะจะดีกว่านี้ถ้ามาอุดหนุนนะคะ อืมต้องค่ะเข้าของร้านสวยเกินไม่กล้าเข้าร้านเขินต้องเข้านะคะ ขอลองไม่มาก็ได้ค่ะร้านนะ <laughs> สนุกเหลือเกิน สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ แวะมานะ
นั่นไงพอกันทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เจอตลอด
ตาฮักแท้
เราต้องรู้ก็ลูกค้ามาเยอะ เราต้องรู้ว่าลูกค้ามาเยอะ
ลูกลูกค้ามาเยอะมากเลยตอนนี้เราต้องไม่มีโต๊ะนั่งแล้วนะคะตอนนี้
เราต้องรู้
ไม่ได้แล้ว ไปก่อนนะคะทุกคน
ลองทำเสร็จยังอ่ะ
เดี๋ยวจะมา live ขอบคุณใหม่ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาคุยกันขอบคุณนะคะ
ต้องนั่งคอยที่
จูบูจูบู
อ้าวกินไม่ได้แล้วเหรอ
ต้องย้ายไปนั่งน้องห้องน้องห้อง